สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม tinyfiresquad เป็นเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดผจญภัยเปิดใหม่บนสโตร์ไทย ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าเล่นเกมพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นมานะครับผม แล้วก็เล่นตามระบบไกด์มันสอนเลยเนาะกดคำว่าไปตรงนี้ครับ โอเค อ๋อ จะให้เราเดิน quest ตรงนี้เนาะนะครับ เดินไปนะครับ ได้เก็บค่าพลังต่างๆเนาะ นี่ แล้วก็จะให้เรานะครับ สุ่มเลือก skill นะทุกคนนะ ก็จะมีให้เราเลือกเนาะ mortar มือปืน แล้วก็ อะไรนะ flamer เนาะ นะครับ โอเค ผมจะเลือกเป็นมือปืนแล้วกันนะ โอเค ใช้ทองในการเลือกนะครับผม อ๋อ จะมีลูกสมุนนะครับผมมานะ โอเค เลือก 3 ตัวเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็กดออกเดินทางครับ จะมีอยู่ 60 วันเนาะ ตอนนี้เราอยู่วันที่ 6 นะครับผม นี่นะครับ ยิงซอมบี้นะทุกคน แนวเอาตัวรอดผจญภัยนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับ ก็จะมีหลอด XP เนาะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ หลอด XP นะ โอเค กดคำว่าไปเรื่อยๆครับผม วันที่ 7 แล้วเนาะ นะครับ มีให้เราสุ่มของเนาะ เล่นเกมตรงนี้นะครับ กดเล่นเกมนะครับ จะได้อะไรนะครับ ได้รับบวก 10% ATK นะครับ โอเค กดออกเดินทางต่อครับ วันที่ 7 วันที่ 8 ครับ 9 โชคร้าย โอ้โห ลบ ATK วันที่ 10 เจอกับฝูงซอมบี้ครับ ยกระดับครับผมก็จะมีให้เราเลือกเนาะ ผมจะเลือกเป็น ATK บวก 50% แล้วกันเนาะ ยิงแม่นยำนะครับทุกคน ไปครับวันที่ 11 วันที่ 12 ครับ นี่ครับ ล่าสมบัติตาบอด ฮีโร่ บวก ATK 50% แล้วก็ ลบ HP 50% เนาะ โอเค ตอนนี้เราจะเน้น ATK เป็นหลักนะครับทุกคนนะ วันที่ 15 แล้ว ยิงครับ เฮ้ย โอ้โห กระสุนปืนแบบกระจายนะทุกคนนะ แชท รับสมัคร โอเค เล่นต่อ ทอยลูกเต๋า เล่นอีกครั้ง ออกเดินทางครับ มาถึงที่ 18 ครับผม นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าเนาะ ก็จะมี ให้เรานะผมเนาะกดซื้อเนาะ พวกสกิลต่างๆนะครับ ผมจะเลือกเป็น ATK แล้วกันเนาะ เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมแล้วก็ ปืนแห่งไฟนะ โอเค damage ของเราอยู่ที่ประมาณ 120 กว่าเนาะ ซอมบี้นะครับ อัพเลเวลครับผม ยกระดับ เพิ่ม HP แล้วกันเนาะ ให้กับฮีโร่แล้วกันนะ โอเค ได้ปืนไฟอีกหนึ่งตัวครับ เจอซอมบี้ ถึงวันที่ 23 ครับ 24 แล้ว อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลเนาะ โอเค แล้วก็ พันธมิตรนะครับ เพิ่มเลือดให้ก่อนเนาะ ชุบชีวิต โอเค ไป ต่อครับ เจอกับบอสครับทุกคน อ๋อ นี่จะเป็นปุ่ม skill เนาะเนี่ย ยิงแบบกระจายออกไปนะครับผมนะ เฮ้ย สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่น่าจะได้นะครับทุกคน โอ้โห ตัวหลักของเราตุยแล้วครับผมวันที่ 25 เนาะ ตุยเลยครับ บาย อ๋อ แบบฝึกหัดเนาะเนี่ย มีให้เราแบบฝึกหัดด้วยนะทุกคนนะ มันก็จะเพิ่มนะผมเป็นหลอด ATK HP นะครับ Ultimate เนาะเนี่ย มีให้เราอัปเกรดเนาะ ลูกสมุนของเรานั่นเองนะครับ มอเตอร์มือปืนนะครับเอาปืนไฟเนาะ แล้วก็จะมีระบบ VIP นะครับ ของรางวัลเนาะถ้าเราผ่านด่านถึง ตามวันต่างๆที่ระบบเกมมากำหนดให้นะครับผมเนาะเราก็สามารถกดรับได้เนาะ เฮ้ยมี gift code นะทุกคนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ดยังไงถ้ามันมีเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงรายละเอียดคลิปให้เนาะ นะครับ ลองมาเล่นดูนะทุกคนนะสำหรับเกม tinyfiresquad นะครับผมนะเป็นเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดผจญภัยนะทุกคนต่อสู้กับซอมบี้เนาะ นะครับเล่นเพลินๆนะสำหรับเกมนี้นะครับผม เล่นได้ทั้ง iOS Android นะผมเปิดใหม่บน Store ไทยครับตัวเกมมีภาษาไทยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ